เรื่องต้นไม้กับขวาน
เรื่องต้นไม้กับขวาน
Indysong Kids Channel.
ป่าใหญ่ บริเวณป่าใหญ่ บ้านของชายยากจน ชายยากจน ต้นไม้เทพเจ้า ต้นไม้ตัวร้าย ขวาน ป้ายเขตป่าสงวน ขอนไม้ ณ ป่าแห่งหนึ่ง มีต้นไม้ใหญ่น้อย มีบ้านหลังเก่าอยู่หลังหนึ่ง อยู่ไม่ไกลจากป่านัก มีชายยากจนคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในบ้านหลังเก่าหลังนั้น เขาต้องการซ่อมบ้าน แต่ตอนนี้เขาไม่มีด้ามขวาน วันหนึ่งชายผู้นั้นได้เดินเข้าไปในป่า ป้ายสถานที่ เขาตรงเข้าไปอ้อนวอนขอไม้จากเทพเจ้าต้นไม้ใหญ่ ชายคนจนอ้อนวอนขอไม้ไปทำด้ามขวาน แต่เทพเจ้าต้นไม้ใหญ่กำลังคิดว่า ถ้าให้ไม้แก่ชายยากจนไป จะเกิดอะไรขึ้น ในความคิดของเทพเจ้า ผลเสียที่ตามมาจากการให้ไม้แก่ชายยากจน คือต้นไม้ใหญ่ก็จะหมดป่า เทพเจ้าต้นไม้ก็ตกใจ เมื่อเทพเจ้าไม่ให้ไม้แก่คนยากจน ก็เข้าใจจึงเดินออกไป แต่ขณะเดินออกจากป่า ชายยากจนก็เจอต้นไม้ที่จะคิดร้ายกับต้นไม้เทพเจ้า ต้นไม้ตัวร้ายให้ไม้แก่ชายยากจน แต่ต้องไปตัดต้นไม้เทพเจ้าทิ้งเสีย เพื่อข้าจะได้เป็นใหญ่ในป่าแห่งนี้ ชายยากจนรับข้อเสนอของต้นไม้ตัวร้าย ชายยากจนได้ไม้กลับไปวันรุ่งขึ้นชายยากจนได้เดินแบกขวานไปในป่า ชายยากจนไม่ยอมทำตามสัญญา ชายยากจนได้ใช้ขวานตัดต้นไม้ตัวร้าย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการคิดร้ายกับคนอื่นจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง
นิทานอีสปเรื่อง เทพารักษ์กับคนตัดไม้ เช้าวันหนึ่ง มีชายตัดไม้ผู้หนึ่ง ได้เดินทางเข้าไปตัดไม้ในป่า ขณะที่เขากำลังใช้ขวานเก่าๆตัดไม้อยู่นั้น ขวานเกิดหลุดมือและตกลงไปยังก้นบึงที่อยู่ข้างๆ เขาได้แต่นั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจ เทพารักษ์ที่อยู่ใกล้ๆ เห็นเข้าก็รู้สึกสงสารชายผู้นี้ จึงปรากฏกายขึ้นพร้อมกับบอกว่า ข้าจะช่วยงมขวานของท่านขึ้นมาให้ ครั้งแรกนั้น เทพารักษ์ได้งมขวานทองคำขึ้นมา ชายตัดไม้ปฏิเสธไปว่า ขวานเล่มนี้ไม่ใช่ของข้า ครั้งที่สอง เทพารักษ์ก็งมขวานเงินขึ้นมาให้ ชายตัดไม้ก็ปฏิเสธอีกว่า ขวานเล่มนี้ก็ไม่ใช่ของข้า ขวานของข้าเป็นเพียงขวานเหล็กเก่าๆธรรมดาเท่านั้น ครั้งสุดท้ายนี้ เทพารักษ์ก็งมขวานเหล็กบิ่นๆขึ้นมาให้ ชายตัดไม้ดีใจมากจึงกล่าวกับเทพารักษ์ว่า ขวานเล่มนี้แหละเป็นของข้าเอง เทพารักษ์รู้สึกชื่นชมชายตัดไม้เป็นอย่างมาก จึงได้มอบขวานทั้งสามเล่ม ทั้งขวานทองคำและขวานเงิน รวมทั้งขวานเก่าของเขา ให้แก่ชายตัดไม้ทั้งหมด เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนที่เป็นคนซื่อสัตย์ หลังจากนั้นชายตัดไม้จึงได้กลับไปเล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ขวานทองและเงินมาอย่างไร เพื่อนของเขาได้ยินก็เกิดความโลภอยากได้บ้าง จึงรีบเดินทางไปที่ริมบึงเดียวกัน และแกล้งทำขวานตกลงไปในน้ำบ้าง ทันใดนั้นเทพารักษ์ก็ปรากฏกายขึ้นและจะช่วยงมหาขวานให้เช่นกัน สักครู่เทพารักษ์ก็งมขวานทองคำขึ้นมาให้ เขาดีใจมากและรีบตอบกลับไปในทันทีว่า ขวานทองคำเล่มนี้เป็นของข้าเองแหละ เมื่อเทพารักษ์เห็นว่าชายผู้นี้พูดโกหก ก็หายตัวไปทันที เขาจึงไม่ได้ขวานเล่มใดกลับไปเลย รวมทั้งขวานที่แกล้งทำตกน้ำเมื่อครู่นี้ด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ย่อมได้รับผลดีตอบแทน ส่วนผู้ที่มีความโลภนั้น โลภมากลาภจะหาย